สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงหนังเรื่อง bluebeetle นะครับ หลังจากที่ได้ไปดูมา ซึ่ง bluebeetle เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของ ชายหนุ่มนะที่ชื่อไฮเมเรเยสหลังจากที่เพิ่งได้เรียนจบปริญญานะ แล้วก็กลับบ้านมาหาครอบครัว แต่ว่า ครอบครัวกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตนะตอนนี้บ้านกำลังจะโดนยึดแล้วเขาก็เพิ่งเรียนจบกลับมา เพราะงั้นเขาก็เลยต้องรีบหางาน เพื่อหาเงินมาช่วยไม่ให้บ้านโดนยึด แต่แล้วโชคชะตาก็นำพาให้เขาได้พบกับสคาลับนะเทคโนโลยีต่างดาวที่จะทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไป กลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่มีชื่อว่า bluebeetle นะเรื่องราวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากที่ได้ไปดูมาก็ มันก็มีส่วนที่ทั้งสนุกแล้วก็ไม่สนุกนะคือตั้งแต่ตัวอย่างละผมได้ดูไปแค่ตัวอย่างแรกเอง เพราะว่า คือพยายามดูตัวอย่างให้น้อยที่สุดดีกว่า ไปลุ้นเอาในหนังดีกว่า เพราะว่าเหมือนบางทีเดี๋ยวนี้มัน หนังเขาชอบเอาแบบ พวกไฮไลท์ในเรื่องมาอยู่ในตัวอย่างเยอะไป พอไปดูจริงมันก็เลยทำให้แบบ เหมือนไม่มีอะไรอะเพราะแบบอะไรอะไรต่างๆมันไปอยู่ในหนังหมดละผมก็เลยดูตัวอย่างน้อยเรื่องนี้ แต่คือแบบดูแค่ตัวอย่างแรกมันก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยมีมันก็เฉยๆอะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่มันก็ดูเป็นแบบ หนังต้นกำเนิดฮีโร่แบบตามแบบพอสำเร็จทั่วๆไปเลยอะไรประมาณเนี้ยคือมันไม่ค่อยมีอะไรดึงดูดอะไรอย่างงี้เท่าไหร่ แล้วฮีโร่มันก็แบบไม่ใช่ฮีโร่ที่แบบดังอะไรมากอะนะ ซึ่ง แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดใครเป็นแฟน bluebeetle เนี่ย ก็น่าจะดีใจนะที่ได้เห็นแบบมาทำเป็นหนังอะไรอย่างงี้ เพราะว่าคือถึงแม้แบบดูตัวอย่างละอะไรอะไรมันอาจจะดูไม่น่าสนใจก็เหอะมันจะแบบดูเป็นพอร์ตสำเร็จอะไรงี้ก็เถอะแต่ว่าคือมันทำมาเป็นหนังแล้วคือแบบ มันก็ คือหน้าตานะอันนี้นับแค่ดีไซน์มันก็ดูโอเคดูสวยดี คือหลังจากที่ได้ไปดูจริงๆมาก็พบว่า ก็ไม่ต่างจากตัวอย่างเลยก็คือแบบผมค่อนข้างเฉยๆเลยคือ มันก็นั่นแหละตามที่คิดไว้เลยก็คือเป็น พอสำเร็จเล่าแบบง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนแต่ว่าคือ พอสำเร็จในที่นี้ไม่ใช่แบบพล็อตที่แบบใช้แล้วมันจะดีทุกเรื่องนะมันเป็นเหมือนพล็อตสำเร็จก็คือแบบดูง่ายๆก็คือแบบมีตัวร้ายตัวดีการเดินทางไปตีกับตัวร้ายอะไรอย่างนี้เนี่ยตอนจบก็คือมันเป็นเหมือนแบบพล็อตสำเร็จรูปอย่างนี้มากกว่าก็คือแบบดูง่ายเข้าใจง่ายไม่เข้าใจยากแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยคือมันจะมีด้วยความที่ มันมีแฝงเรื่องครอบครัวของครอบครัวเรเยสครอบครัวของไอ้พระเอกของเราเข้ามาด้วย ซึ่งมันก็ค่อนข้างดีอยู่นะที่แบบมีแบบคือถึงแม้มันจะแบบเป็นพล็อตสำเร็จแต่ว่ามันดันตรงส่วนอื่นขึ้นมาให้แบบดูแบบมีอะไรน่าสนใจขึ้นมาหน่อย ก็คือแบบเรื่องครอบครัวคือตลอดทั้งเรื่องก็คือ ผมคิดว่า จาก 100% ของทั้งเรื่องอ่ะมันแทบจะเป็นแบบ 60% เป็นครอบครัว 40% เป็นแบบพูดถึงการเป็นฮีโร่ ของ bluebeetle คือมันก็เลยแบบ ถ้าใครมาดูอาจจะรู้สึกแบบ หาวๆหรือง่วงหรือหลับไปเลยก็ได้เพราะว่ามันด้วยความที่มันเป็นแบบ ครอบครัวดำเนินเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวซะส่วนใหญ่ซะมากกว่าแบบเรื่องการต่อสู้อะไรอย่างนี้คือ มันก็เลยใครที่มาตามหาหนังแนวแนวแบบฮีโร่สู้กันจ๋าเลยอาจจะไม่มีเพราะว่าเขาดันเรื่องครอบครัวกับพวกวัฒนธรรมด้วยความที่แบบครอบครัวเม็กซิโกที่ย้ายมาอยู่ที่พาเมลาซิตี้เขาจะแบบอาจจะมีพูดถึงเรื่อง วัฒนธรรมกับความ แตกต่างของแบบครอบครัวแต่ละครอบครัวด้วยซึ่ง เรื่องครอบครัวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่พูดถึงแค่แบบครอบครัวของเลเยสครอบครัวของไฮเม่อะไรอย่างนี้นะมันคือแบบทุกตัวละครอ่ะคือแบบตัวละครที่ปรากฏมาแบบทั้งตัวร้ายก็มีพูดถึงเรื่องครอบครัวด้วยแต่ว่าทางตัวร้ายมันอาจจะแบบ ไม่ได้แบบหนักเท่าไหร่แบบมีบางๆแบบมันก็ออกจะแบนราบเลยแบบกว่าจะมีอะไรก็ค่อยๆมีค่อยๆมีอะไรอย่างนี้มันก็เลยแบบ ดูเบื่อๆสักหน่อยคือแบบเรื่องครอบครัวมันก็ดีนะที่เอามาเล่าแล้วคือมันก็ดีที่ได้เห็นแบบความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละคือผมชอบที่ว่ามันคือในเรื่องเนี่ยเขาใช้ตัวละครได้แบบค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะคือแบบพวกตัวละครของครอบครัวเรเยสเนี่ยแทบทุกตัวนี่ก็คือแบบ จะมีแบบได้คุยกันได้พูดคุยกันได้แบบดำเนินความสัมพันธ์ต่างๆในเรื่องนี้บ่อยมากมันก็เลยแบบทำให้แบบตามที่บอกว่าพวกฮีโร่จ๋าที่มาสู้กันเลยอาจจะน้อยไม่ใช่อาจจะน้อยก็คือแบบค่อนข้างน้อยแล้วแบบอาจจะแบบไปทางน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยเพราะว่า มันไม่ได้มีฉากสู้เยอะมากไงตามที่บอกว่ามันแบบpart ครอบครัว60ฮีโร่40%อะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยดูแบบ อาจจะเอื่อยๆหน่อยแต่ผมว่ามันก็ดีนะที่แบบใส่มุมนี้มาแต่แค่แบบมันเล่าแบบบางช่วงมันก็รู้สึกเหมือนแบบ ค่อนข้างยัดมาเยอะไปหน่อยมันก็เลยเอื่อยๆมันก็เลยมีเอื่อยๆบ้างและคือแบบและในส่วนของ part ฮีโร่นี่คือผมรู้สึกว่ามันก็เฉยๆเพราะว่าตามที่บอกว่ามันเป็นเพราะสำเร็จอะนะ คือมันก็เลยแบบ เฉยๆเลยแล้วคือแบบมันก็ไม่ได้แบบเน้นละเอียดอะไรมากอ่ะคือแบบแต่นี่มันเป็นหนังเปิดเรื่องนะก็นั่นแหละนะ แต่มันไม่ค่อยได้แบบมีรายละเอียดอะไรมากนักก็คือแบบ มันได้พลังมาสู้กับตัวร้ายเลยเรียนรู้คือแบบ ในการผมรู้สึกว่า bluebeetle มันแทบจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเกี่ยวกับการเป็นฮีโร่เท่าไหร่นะกว่าจะมาแบบ คือแบบมันหรือผมไม่ get ก็ไม่เข้าใจคือแบบมัน ผมก็เลยแบบค่อนข้างรู้สึกเฉยๆนะแต่ก็แบบ อยู่ในเข้าใจระดับหนึ่งแหละแต่แค่แบบ ในเรื่องนี้ตามที่บอกว่ามันเป็นครอบครัวซะส่วนใหญ่ฮีโร่มันมีน้อยไงมันก็เลยทำให้แบบ ไม่ค่อยอินในส่วนของ part ของฮีโร่เท่าไหร่แต่ในส่วนของครอบครัวมันก็ มันก็ดูเยอะเยอะไปหน่อยมันก็เลยทำให้แบบ เฉยๆคือพอมารวมกันคือมันเหมือนจะกลมกล่อมนะแต่แบบมันเหมือนไม่ได้ balance อ่ะมันดูขาดขาดเกินเกินซะมากกว่า เรื่องราวก็การดำเนินเรื่องอะไรประมาณนี้มันก็จะแบบไปเฉยๆเลย ไปเฉยๆเลยไม่ค่อยแบบคือแบบมันเหมือนจะน่าสนใจแต่มันก็เฉยๆมากกว่าเพราะว่ามันดูแบบ balance แบบไม่สุดเท่าไหร่นะพวกการดำเนินเรื่องเนื้อเรื่องอะไรก็จะประมาณนี้ในส่วนของนักแสดงก็ผมก็ในเรื่องนี้ก็ไม่ได้รู้จักใครมาก่อนเลย ก็เลยแบบไม่รู้ว่าแบบก่อนนะคือพอมาดูจริงๆก็พบว่า เหมือนแบบหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบไม่ใช่นักแสดงดังมาก่อนอะไรอย่างนี้แต่พอมาดูจริงๆก็ทุกคนก็ โดยรวมก็แสดงได้ดีนะแสดงได้ดีตามมาตรฐานของหนังแนวนี้นะก็ไม่ได้มีคือไม่ได้มีอะไรหวือหวามากแต่ก็แบบไม่ได้แย่อะไรอย่างนี้เลย ซึ่งโดยรวมก็โอเคนะแต่ว่าใน ไอ้นักแสดงที่แสดงเป็นไฮเม่นี่ก็อยากให้เขาได้ไปต่อนะเห็นว่าจะมีไปต่ออยู่เหมือนกันเพราะว่ามันก็โอเคดีมาเป็นเล่นเป็น bluebeetle ดี แล้วก็ในส่วนของพวกงานสร้างนี่ก็ตามที่บอกว่า เรื่องชุดเนี่ยเขาทำสวยจริงๆก็คือมีการอ้างอิงมาจาก comic แต่ว่าในเรื่องเนี่ยเขาตัดปากออกไปเพราะว่าไม่งั้นนี่มันจะแบบ มีปากจริงมันอาจจะดูสยองสยองหน่อยพวก detail ชุดอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะเขาทำมาสวยเลย ซึ่งก็ถ้าใครเป็นแฟน bluebeetle นี่ก็น่าจะชอบนะที่เขาออกแบบ อะไรมาดีแล้วคือแบบบางฉากเขาก็ดูถ่ายทำโอเคดีนะ พวกคือเรื่อง ฉากสู้อะไรเงี้ยผมก็มองว่ามันก็ดูเจ๋งดีแต่ว่าฉากสู้ที่ผมมองว่าเจ๋งดีก็คือแบบพวกสู้ที่แบบใช้อุปกรณ์แล้วก็แบบ กระโดดเตะกระโดดถีบอะไรเงี้ยมันก็ดูโอเคดีมันดูแบบเจ๋งดีแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแบบเยอะอะเพราะว่า คือ ฉากสู้มันไม่ได้แบบเรื่องนี้มันไม่ได้เน้นแบบฮีโร่จ๋าที่แบบสู้ไปทั้งเรื่องสู้โดยตลอดอะไรอย่างนี้แต่ว่าผมว่าการที่แบบมีแบบโดยสู้ไปใช้อุปกรณ์ไปเนี่ยมันก็ดูเจ๋งดีแต่พอเป็นสู้แบบ อลังการแบบยกระดับขึ้นมาหน่อยอะแบบไปสู้กับแบบเหมือนสู้กับบอสอะไรเงี้ยคือมันผมรู้สึกว่ามันเฉยๆอะคือแต่ตอนที่แบบเขาเปลี่ยนแบบเสกเรียกอาวุธอะไรเงี้ยมาผมว่ามันก็ดูเจ๋งดีแต่พอไปสู้กันมันเฉยๆอะผมค่อนข้างเฉยๆกับการแบบพอเป็นฉากสู้แบบสู้กับบอสอะไรเงี้ยหรือสู้กับตัวใหญ่ๆอะผมเฉยๆแต่พอเป็นสู้แบบคือแบบใช้มือเปล่ากับแบบเรียกอาวุธมาแล้วก็สู้สู้ต่อยต่อยกระโดดเตะกระโดดต่อยอะไรเงี้ยผมก็โอเค แต่พอเป็นแบบสู้กับบอสผมก็เฉยๆซึ่งโดยรวมแล้ว bluebeetle ก็เป็นหนังที่ ดูง่ายๆเอาไว้ดูเพลินๆนะไม่ต้องคิดเยอะดูเอาสนุกได้ดู จะดูคนเดียวดูเอาสนุกหรือจะดูกับครอบครัวก็ได้นะโดยรวมก็ไม่ใช่หนัง ที่แย่แต่ก็ไม่ใช่หนังที่เยี่ยมนะอยู่ในระดับกลางๆซึ่งก็ความยาว2ชั่วโมงมีท้ายเครดิต2ตัวตอนนี้ก็ฉายแล้วในโรงภาพยนตร์นะครับแล้วก็ทั้งหมดที่กล่าวมานั้นก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับใครไปดูมาแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็ ไม่มีผิดไม่มีถูกไม่ว่ากันนะครับสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ